สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูกันว่าความรักของเพื่อนๆชาวธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ ไปดูพลังงานของ Romance Angel กันนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง คุณได้ไพ่แรงดึงดูดนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะ สองสัปดาห์นี้เพื่อนๆชาวธนูคะ ดูแลตัวเองกันสักนิดนึงก็ดีนะคะ เพิ่มเติมจากที่ดูแลกันอยู่แล้ว เชื่อว่าเพื่อนๆชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่รักแล้วก็ดูแลตัวเองดีมากๆอยู่แล้ว แต่ในช่วงสองสัปดาห์นี้พลังงานของคุณนั้นจะดึงดูดรักแท้หรือจะดึงดูดรักที่โรแมนติกนะคะ เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุข มีความสดใส มีโมเมนต์ที่ดี มีช่วงเวลาที่ดีแน่นอนค่ะ กับความรักของคุณ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์ กลิ่นกาย รอยยิ้ม การแต่งกาย เสื้อผ้าหน้าผม อะ ลองให้มันดูเป๊ะปังสักหน่อยนึง ใครที่เป็นโสดนะ บอกก่อนว่า เลิศมากค่ะ พลังงานแห่งการดึงดูด คุณจะได้รักที่ดีมากๆ และคนคนนี้นะคะ จะเข้ามาพยายามเพื่อคุณมากๆ ความพยายามก็คือ ก็ไม่รู้แหละว่าคุณจะถูกใจเขาไหม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เชื่อว่าเขามีความจริงใจให้กับคุณมากๆ แล้วเชื่อว่าเขาคนนี้จะเป็นรักที่ดีให้กับคุณ เขาจะทำทุกขั้นทุกตอนเป็นไปอย่างแบบเรียกว่าพิถีพิถัน หรือเขาคนนี้นะคะจะอ่อนโยนแล้วก็พยายามทำให้มันถูกต้องทุกอย่าง เขาจะดูความรู้สึกของคุณ เขาจะดูว่าคุณโอเคกับเขาไหม จะเขาจะค่อยๆแบบทำมันให้ดีที่สุดนะคะในความสัมพันธ์ คุณจะได้คนที่อ่อนโยนขนาดนั้นเลยนะ แล้วคุณจะประทับใจค่ะ ชาวธนูบางคนเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะ มันก็มีพลังงานอะไรบางอย่างแหละที่มา ที่มาล็อกนะ ที่มาล็อกความรู้สึกของคุณไว้ บางคนอาจจะมีคนในใจที่คุณคาดหวัง แล้วคุณรู้สึกว่าต้อง ต้องเป็นเขาเท่านั้น อยากให้เป็นเขา แล้วมีความหวังกับเขามากๆ ซึ่งกรณีนี้นะคะ ถ้า feedback ของคนที่คุณที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ ถ้าเขาปฏิบัติดีกับคุณ ถ้าเขาชัดเจนกับคุณเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ มันก็ดีแล้ว แต่ถ้าพลังงานของคุณที่คนที่อยู่ในใจเนี่ย รอแล้วรออีกไม่กล้าเปิดใจให้ใคร มามาหายหายไปไปโผล่โผล่คือมันเหมือนกับเขาไม่ได้ take action กับคุณมากมาย เขาไม่ได้แคร์คุณ เขาอยากจะไปเขาก็ไป เขาอยากจะมาเขาก็มา แปลว่าเขาไม่ให้ความสม่ำเสมอกับคุณเนี่ย ตรงเนี้ยมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องปลดล็อกตัวเองแล้วนะ เพื่อนๆชาวธนู อาจจะไม่ใช่ อ่า พลังงานที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานแล้วก็มั่นหมายนะ อ่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เพราะว่าเขาคนนี้จะพยายามทุกอย่างเพื่อคุณทุกอย่าง จนกว่าเขาจะได้คุณเข้ามาในชีวิตเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจนถึงการแต่งงานและก็มั่นหมาย มั่นหมายก่อนแล้วก็ค่อยแต่งงานจริงไหม มั่นหมายกับคุณแน่นอนค่ะ เขาจะพยายามทำเพื่อคุณทุกสิ่งอย่างเลย ก็ขอให้คุณได้เปิดใจให้เขานะคะ สักนิดนึงก็ยังดีค่ะ กับการเริ่มต้นกับการคบหา อ่ะ กระจาย กระจายนะคะ อันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าคนโสดเนี่ย หรือคนที่มีความรักที่คลุมเครือ รักที่มันไปไปมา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 หายหาย เอายังไงกันแน่ จนคุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเนี่ย จงปลดล็อกค่ะ อืม คุณจะได้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย มันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนี้เนี่ย เพื่อน เพื่อนๆชาวธนูเนี่ย คือเขาบอกว่าพลังงานนะ ถ้าใคร ถ้าได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นพลังงานของความ คำว่าเสพติดอะ เราจะ คือพลังงานของเรานะ เราจะไปเสพติดเขา เราจะมีการ เขาเรียกว่าใจจดใจจ่ออยู่กับเขา ทำไมเราถึงเลิกกับเขาไม่ได้ ทำไมเราถึงต้องรอคอย ต้องอดทน ทั้งๆที่เขาก็บาบาบาที่ไม่ได้ชัดเจนอะไรกับเราเลย แต่พลังงานของคนคนนี้นะคะ จะเข้ามาค่อยเปลี่ยนแปลงคุณ เหมือนคุณกำลัง เอ่อ เหมือนกับคุณกำลัง ติดสารอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ แต่เขาคนนี้จะเหมือน เหมือนยาที่เข้ามารักษาอาการของคุณ ให้หายดีเป็นปกติอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องเสพสิ่งนี้ ติดสิ่งนี้ หรือเฝ้ารอคอยกับพลังงานเนี้ย คนคนนี้ตลอดไป เขาจะมาเป็นยารักษาคุณเองนะคะ โอเคค่ะ ใครที่อยู่ในพลังงานนี้ไปดูกันว่าเขาคนนี้ของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวธนูเขาเป็นใครกันค่ะ โอ้ว้าว <laughs> กระจายเลยอะ ไปดูกันค่ะ เขาคนนี้นะคะจะเป็นชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน แล้วเชื่อว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณสักนิดหนึ่งนะชาวธนู เอ่อ เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนแปลกใจ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกจะต้องพิจารณา เพราะเขาคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันมีอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะ ไม่จำเป็นจะต้องจมปลัก ไม่จำเป็นจะต้องอะไรกับเรื่องเดิมๆในชีวิต ชีวิตมันยังมีสิ่งใหม่ๆให้คุณได้ เขาเรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจเสมอนะคะ สำหรับชีวิต เชื่อว่าเพื่อนๆชาวธนูเนี่ยจะเปิดใจแล้วก็เอ่อเรียนรู้เรียนรู้เขาเปิดใจให้เขานะ มันต้องอยู่ในพิจารณาของคุณแหละ Five of Wands อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกับคุณก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูค่ะ คนคนนี้นะคะ ถ้าคุณได้สัมผัสเขา บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากๆ เป็นคนที่เก่งฉลาด รู้จักวางแผนในชีวิต เป็นคนที่ เขาเรียกว่า คือถ้าถ้าคุณนึกถึงกระดานหมากรุก คนที่สามารถที่จะเล่นกระดานหมากรุก เล่นหมากรุกได้ชนะทุกตาเนี่ย คนคนนี้จะต้องเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รู้จักวางแผน มองออกทะลุกระดานเลยว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคู่แข่งเนี่ยเขาจะเดินหมากอะไรอะไรยังไงอะไรยังไง คือเขาจะมองทะลุทุกๆตา เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาด เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็เป็นคนที่ คือคือคือต้องบอกว่าถ้าเราได้คนเก่งคนฉลาดคนที่มี ทัศนคติดีมองการไกล ก็แปลว่าเขาก็เป็นคนดีสำหรับเพื่อนๆชาวธนูถูกไหมคะ ได้คนเก่งเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว Six of Swords มันเหมือนกับพลังงานนี้นะ เพื่อนๆชาวธนูเนี่ยแรกๆนะ แรกๆนะ คุณอาจจะรู้สึกเฉยๆกับเขา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย ตั้งแต่แรกคุณอาจจะยังไม่ค่อยได้เปิดใจ แต่มันก็ยังอยู่ในพิจารณาของความพิจารณาของคุณว่าเออก็ลองดูไปก่อนคบๆกันไปก่อน เหมือนกับใจนึงก็รีรอคนนั้น แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเหมือนกับว่าอาจจะต้องใช้เวลาพิจารณาสักนิดนึงยังไม่ค่อยไว้วางใจอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณอาจจะเจอความรักแบบไหนที่ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าทุ่มเท เพราะว่ามันอาจจะมีความกลัวอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะบางทีถึงแม้คุณจะโสดแต่คุณมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันเอ่อ connection กับคุณตรงที่ว่า ในอดีตอะที่มันฝังใจอะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเองเป็นอิสระ แต่ว่าเขาคนนี้นะคะจะพยายามตรงไหน <laughs> จะพยายามเพื่อคุณคือใช้เวลากับคุณมากๆ จนกว่าคุณจะมั่นใจในตัวเขา เขาก็อาจจะดูแลคุณ อาจจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจ รู้สึกปลอดภัยที่ได้คบได้คุยกับเขานะคะ มีพลังงานของธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ ธาตุไฟก็มาแรงนะ ธาตุเดียวกันกับคุณแหละ เมษสิงห์ธนูนะคะ เขาคนนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็มาสร้างสีสัน มาสร้างความครื้นเครง ทำให้ชีวิตของคุณไม่เงียบเหงาหรือเฝ้าอยู่กับการรอคอยตลอดไป คุณจะได้มีมุมมองใหม่ๆ ทัศนคติใหม่ๆ วิธีคิดอะไรใหม่ๆ จากเขานะคะ ที่จะเข้ามาตีกลองให้คุณได้ตื่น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  <laughs> ตื่นได้แล้วชาวธนูนะคะ จงมองมาที่เขา เขาจะสร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตให้กับคุณเอง สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณเอง สร้างสีสันให้กับชีวิตของคุณเองค่ะ สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า พลังงานของธาตุไฟสูงมาก เขาบอกว่าเส้นทางของคุณนะคะ ไม่ว่าจะอีกยาวไกลแค่ไหน เขาบอกว่าเขาจะรอคุณจนกว่าคุณจะเปิดใจให้เขา เขาจะพยายามทำให้มันสำเร็จจนกว่าคุณจะยอมตกลงมั่นหมายหรือแต่งงานอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณ คือ คือไพ่กำลังจะบอกว่าเพื่อนๆชาวธนูเนี่ยกำลังจะได้คนที่ พยายามเพื่อคุณมากๆ ที่จะเข้ามารักคุณ ที่จะมาจริงใจกับคุณนะคะ จริงใจกับคุณแบบคืออยากจะแต่งงานอยากจะร่วมใช้ชีวิตกับคุณ เขาอาจจะถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอคุณค่ะ ไปดูกันต่อนะคะว่าพลังงานของเขาที่มีให้กับชาวธนูเนี่ยเป็นอย่างไร Ace of Swords เขาคนนี้นะคะเหมือนกับว่าเมื่อได้เจอคุณนะ เหมือนกับเขาได้เจอคำตอบในชีวิตน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ตามหาใครสักคนมานาน แล้วก็มาถูกใจเพื่อนๆชาวธนู คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้คำตอบที่เขาตามหามานาน คนที่ถือกุญแจแล้วก็พยายามที่จะไขปริศนาไขปัญหาในหัวใจว่าใครคือคนที่ใช่สุดท้ายแล้ว คุณคือคนที่กุญแจดอกนี้นะคะ มันไขแล้วมันคลิก สำเร็จในใจของเขานะคะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวไง แต่สำหรับเขานะคือคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆค่ะ แล้วคนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่บอกให้รู้เลยว่า เขาเป็นคนที่มีความจริงใจเด็ดเดี่ยว เป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีลักษณะของความเป็นผู้นำ ถ้ารักใครนะ บอกได้เลยว่าเขาคนนี้รักจริง มั่นคงแน่นอนนะคะ เพื่อนๆชาวธนูคุณจะได้เจอกับคนที่จริงใจแล้วก็มั่นคงกับคุณแล้วนะ บางครั้ง ที่ผ่านมาเนี่ยดวงชะตาความรักของเพื่อนๆชาวธนูเนี่ย บางทีนะเราได้เจอความรักที่มันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ลงตัวมากที่สุดสำหรับคุณค่ะ เก้าถ้วย และเขาคนนี้นะคะ โสดล้านเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าคุณอาจจะได้เจอโสดมั่งไม่โสดมั่งปะปนกันไปบ้าง แต่คนคนนี้นะคะ เป็นคนโสดร้อยเปอร์เซ็นต์และเขากำลังตามหาถ้วยใบที่สิบของเขา และกุญแจดอกนี้นะคะทำให้เขาได้ค้นเจอว่าคุณนั้นคือถ้วยใบที่สิบ เพราะเขาโสดมานานและชีวิตของเขานั้นมั่งคั่งร่ำรวย มีพร้อมทุกสิ่งอย่างมีความสุขในชีวิตมากๆ ถ้าคุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขา engagement นะคะ นั่นหมายถึงการเติมเต็มที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เพราะผิวของเขานั้น ถ้าไม่เข้มไปเลยก็ขาวไปเลย ถ้าเพื่อนๆชาวธนูเนี่ยเป็นอ่ะสมมติว่าคุณคุณไม่ได้สมมติหรอกคุณเป็นคนไทยแน่นอนนะ คุณเป็นคนไทยแน่ๆที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ คุณคุณจะเป็นคนไทย หรือคุณจะเป็นคนลาว หรือคุณจะเป็นเอ่อเมียนมาหรือคุณจะเป็นเวียดนามอะไรก็ได้ที่คุณฟังภาษาไทยออก เพราะว่า เอฟ ซี ของอ่า channel เราเนี่ยก็จะมีทั้งเพื่อนๆชาวลาวอ่าเมียนมา เมียนมาอ่ะเมียนมาหรือเมียนมาเนี่ยอ่ะโอเค แล้วก็จะเป็น คือ ที่เป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ เพื่อนบ้านที่น่ารัก แล้วก็ฟังภาษาไทยได้อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุณส่วนใหญ่เอเชียเนี่ยก็จะเป็นคนผิวแบบผิวขาวนวลๆผิวถ้าไม่ขาวมากก็อาจจะแต่ก็ไม่ได้เป็นคนผิวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยต่างกับคุณในด้านผิวพรรณนะ ถ้าไม่เป็นคนที่ผิวสีเข้มเลยก็จะเป็นผิวสีขาวเลย ก็มองว่าเขาคนนี้จะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนกับคุณด้วยนะคะ Four of Cups อืม พลังงานของคุณเนี่ย คุณยังไม่ค่อยเปิดใจนะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาคนนี้จะพยายามเพื่อคุณมากๆเลยค่ะ คุณร้อนไหม คุณหนาวไหม คุณหิวไหม คุณเป็นอะไร คุณอยากจะไปดูหนังไหม คุณอยากจะไปฟังเพลงไหม คุณเหงาไหม ไปเที่ยวกันไหม คือเขาจะพยายามทำเพื่อคุณทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย จงเปิดใจเถอะนะ เขาน่าสงสารน่ะ <laughs> พออ่านมาตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าสงสารจังเลยนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนคนนี้นะเขาเป็นดอกไม้ทานตะวัน เป็นแสงสว่าง เป็น เป็นดั่งพระอาทิตย์ของชาว ของชาว อ่ะ ของชาวธนู อ่ะ เมื่อกี้เราพูดผิดหรือเปล่าว่าชาวธาตุไฟ ชาวธนูนะคะ ชาวธนูเลยนะ จริงๆ เป็นคนที่จะมาเคียงข้างคุณให้แสงสว่าง ให้ความรัก ให้ความหวังดี อะไรดีๆกับคุณ ให้ชีวิตที่ดีกับคุณด้วยซ้ำไป เพราะดูจากพลังงานตรงนี้แล้วนะคะ มันเหมือนกับคุณจะมีความสุข มีความสดใส มีความสว่างไสวในความรักครั้งนี้ด้วย โอเค ได้ไพ่เดทนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวพิจิกก็ได้ที่จะเข้ามาในเพื่อนๆชาวธนู ไพ่เดทนี่คืออะไรรู้ไหมคะ บอกชาวธนูว่าอะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้ อ่ะ สำหรับคนที่รักกันดีอยู่แล้วไม่เกี่ยวนะ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยว คุณอย่าเพิ่งไป เอ้ย รักกันดีอยู่ แล้วไพ่บอกว่าให้คุณไม่ได้ไพ่บอกไม่ให้ไม่ไม่ใช่ไพ่บอกให้คุณไปเลิกลากับคนที่คุณรักกันดีอยู่นะ แต่เรากำลังจะบอกว่าพลังงานที่คุณรู้สึกได้ มีเซนส์สัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันไปกันไม่ได้ ไปกันไม่รอด ไม่อยากให้คุณ เอ่อ เหมือนกับ ไม่อยากให้คุณมาเข้าข้างตัวเองหรือหลอกตัวเอง ถ้า energy นี้เป็น energy ที่ คบกันมานานแล้วแต่ไม่มีการพัฒนาอะไรเลย มันเหมือนเดิมทุกอย่างไปไปมาๆและรู้สึกว่าและรู้สึกว่าเขาไม่ได้แคร์คุณเลยอะ ลองเปิดใจ ลองตัดใจให้ความรักนั้นมันจบลง แล้วก็ลองปลูกต้นรักใหม่สิ เชื่อว่าต้นรักเนี้ยมันจะเป็นต้นรักที่ขึ้นมาใหม่แบบสวยงาม แล้วทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ว่าอยู่ที่คุณนะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้เพื่อนๆชาวธนูที่ ไม่ว่าจะโสดแบบเจ็บปวดมา ไม่ว่าจะเจอในสถานการณ์ที่มันคลุมเครือมาตลอดแล้วทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไปต่อไม่ได้ มันอึดอัดเหลือเกิน ถ้าไพ่บอกว่าให้คุณจบกับสถานการณ์นี้แล้วเริ่มต้นใหม่ งั้นไพ่ไปดูไปดูไพ่นะคะว่าพลังงานของคุณนั้นกับเขานั้นถ้าคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วเปิดใจจริงๆเนี่ย พลังงานของเพื่อนๆชาวธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรัก เก้าไม้เท้า ความรักของคุณนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยมันจะสดใสมากๆคุณเห็นไหม สดใสมีแต่แรงบันดาลใจ มีแต่มีไฟเนี่ยเขาเรียกว่ามีไฟใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณมีแต่ความครื้นเครงความสุขในชีวิตน่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลย เหมือนกับถือไม้เท้ากายสิทธิ์มา คุณอยากจะได้อะไรเขาจะเสกคาถาให้ เขาจะทำให้คุณมีความสุขทุกทุกอย่าง เหมือนไม้เท้ากายสิทธิ์เลย นะ เป็นไม้วิเศษที่จะเสกพลังงานดีๆให้กับคุณในทุกๆวันค่ะ คุณว่ามันดีไหม สามเหรียญนะคะ เขาจะคุยกับคุณ เขาจะอยู่ข้างๆคุณ เขาจะ พูดกับคุณในเรื่องของอนาคต อ่า อยากมีบ้านแบบไหน เราอยากจะทำอะไร ทำธุรกิจอะไร อยากจะอะไร คือเขาจะ ยอมรับ ฟังในความคิดเห็นของคุณทุกอย่าง และก็อาจจะตามใจคุณทุกอย่างกัน อะไรที่เป็นความสุขของคุณนะคะ เขาก็พร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข เขาจะรับฟังความคิดเห็นของคุณในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่าง คุณจะมีความสุขในแบบที่คุณเองก็จินตนาการได้ไม่ถึงหรอกค่ะ คุณต้องมาฟังคลิปนี้นะคะ <laughs> โอ้โห เขาคนนี้นะคะ เขาจะแบกทุกสิ่งอย่างที่เป็นความสุขของคุณ แล้วก็ทำให้ความฝันของคุณเนี่ยเป็นความจริงในทุกๆอย่างที่คุณได้ ได้พูด ที่คุณได้บอก ที่คุณได้กล่าว สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย มันคือ มันคือสิ่งที่สำคัญของเขาทุกรายละเอียดเลย เขาจะเก็บมันไว้นะคะ แล้วเขาเชื่อว่าอะไรที่คุณมีความสุข เขาจะทำให้คุณ คุณว่าเจ๋งไหม คุณว่าดีไหมอ่ะ อ่า เขาจะเปลี่ยนแปลงอดีตของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงอดีตก็คือ สมมุติว่าคุณมีอดีตที่เคยเจ็บปวดมา แล้วมันเป็นพลังงานความรักที่ไม่ดีมากๆ แต่เขาจะมาเปลี่ยนแปลงให้คุณในปัจจุบันนี่แหละ ให้คุณลืมอดีตตรงนั้น แล้วก็มองเห็นพลังงานดีๆ ที่เขาอยากจะมอบให้คุณ แล้วก็อดีตอัน อดีตระหว่างคุณกับความรักครั้งเก่านั้นขอให้คุณจบไป เขาจะบอกว่าจบมันไปนะ เขาจะสร้างความทรงจำใหม่ๆที่มีความสุขให้กับคุณ เมื่อคุณนึกถึงความทรงจำระหว่างคุณกับเขาในวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะรู้ว่าเขาจะทำให้คุณรู้ว่าคุณโชคดีแค่ไหน ที่ได้มีเขาเข้ามาอยู่ในชีวิต เขาจะทำให้คุณรู้สึกโชคดีค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว ได้ไพ่ The Lovers พลังงานดีมากเลยคุณเพื่อนชาวธนูไม่ต้องกังวลนะว่าเฮ้ยคุณอ่านไพ่เนี่ยเขาเรียงไพ่ไว้หรือเปล่า ด้วยความสัตย์จริงค่ะ ไม่มีการเรียงไพ่ไว้นะคะ เราสับกันแล้วก็เราก็มาเปิดให้คุณดูเลย ที่เราต้องเปิดไพ่หลังกล้องก็เพราะว่าภาพบางภาพเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมา เอ่อ หน้ากล้องได้ พอมันสื่อสารออกมาปุ๊บ เราก็ต้องมาแก้ไขแล้วมันก็จะเสียเวลามากๆกับการที่ต้องมาทำสัญลักษณ์ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาหาเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเปิดไพ่ข้างหลัง พอเราเปิดไพ่ข้างหลัง พอเราเห็นว่าโอเคนะ มันโชว์ได้ เราก็ดึงออกมา ถ้ามันโชว์ไม่ได้เราก็จะได้แก้ไขทันเนาะ จะได้เสี่ยงทายไพ่ใบเล็กๆมาปิด แล้วก็ทำนายไปกับไพ่ใบเล็กเลย แต่ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า The Lovers คุณและเขา จะค่อยๆ คือเขารักคุณอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกเจอ คุณคือคนที่ใช่อยู่แล้วตั้งแต่แรกเจอ แต่คุณนั้นจะค่อยๆเปิดใจ แล้วคุณก็จะค่อยๆตกหลุมรักเขาในแบบที่คุณเองนะคะ ก็ไม่รู้ตัวมา ก็ไม่รู้ตัว แต่คุณจะรู้ตัวอีกทีนึง อ้าว คุณได้ตกหลุมรัก แล้วคุณก็ลืมอดีตไปเรียบร้อยแล้ว อดีตนั้นไม่สำคัญกับคุณแล้ว เพราะคุณจะอยู่กับปัจจุบันกับเขานั่นเองค่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็เป็นไปได้นะคะ โอเค สวยงามไหมคะ ชาวธนู ไปดูกันนะคะว่าไพ่ God Red Love นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาคนนี้นะคะจะทำให้คุณได้รักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณน่ารัก คุณมีคุณค่าในตัวเอง จงเปล่งประกายความสวยงาม จงเปล่งประกายความหล่อความเท่ จงเปล่งประกายออร่า ความงดงามของคุณออกมา อย่าไปเก็บ อย่าไปจับเจ่ามันไว้ จงมั่นใจในตัวเอง เพราะในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นในตัวคุณนั้น เขาเห็นว่ามันสวยงามมากๆนะคะ เขาจะทำให้คุณได้กลับไปรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ Awakening ค่ะ เขาจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ เขาจะทำให้คุณมีช่วงเวลาที่ สดใส สดชื่นที่สุดในทุกๆวันที่เขาทำเพื่อคุณได้นะคะ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณคอยเป็นกำลังใจ คอยเป็น เอ่อ คอย support คุณ คอยปกป้องคุณ ทำอะไรก็ได้ให้คุณมีความสุขในทุกๆวันแหละนะ จงมีความสุขกับชีวิต <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วเพื่อนๆชาวธนูนี่ก็คือความสุขนี่ก็ความสุขนี่ก็ความสุขมันคือความสุขหมดเลย คุณจะมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน คุณจะรู้สึกว่าคุณตัดสินใจถูกต้องที่คุณได้เปิดใจให้กับเขาคนนี้ค่ะ เพื่อนๆชาวธนูที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะกดลงไปดูได้เลยค่ะ และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยค่ะ